เข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ เดี๋ยวเราเห็นลังนะคะ เราเลยมาเก็บลัง ลังกระดาษเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากไว้นะคะ ขายนะคะ อันนี้ก็ เก็บเงินเก็บทองพอดีมาเจอพอดีนะคะ หลังจากที่ เก็บเงินเก็บของด้านหน้าตรงนู้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเก็บท้าย นะเพราะว่ามันปลิวค่ะทุกคน นะมันปลิวก็เลยต้องเดินเก็บนะคะ จ้ะแล้วก็เดินชม ต้นไม้ไปด้วยนะคะจ้ะฝนตกมา บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะตกไม่ตกสักทีนะพี่น้องเนาะ นะเดี๋ยวเราพา เอฟ ซี ไปดูดอกไม้นะคะ ที่เราขุด นะ ที่ป้าให้เราขุดมาปลูกไว้ตรงนี้นะดูนะฮะ โอ้ก็เกิดอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ โอ้สีสวยอยู่ นี่นะคะก็จะมีสีเหลืองเนาะ นี่ค่ะ เนาะเออสีส้มนะคะชอบมากเลยสีส้มนี่ นี่นะคะสีส้มนะสีเหลืองนะสวยงาม นะคะนี่ค่ะก็ถือว่ายังมีชีวิตรอดนะคะ ถึงแม้จะมันจะไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ก็ยังดีนะคะที่ว่ามันยังมีชีวิตรอดนะคะ ป้าต้นนี้ก็งามนะคะเนี่ย นะต้นอะไรไม่รู้นะ เอฟ ซี มีนกมาทำรังอยู่นะนี่เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วอบอุ่นเนาะเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้อบอุ่นเรามาทำรังกันอยู่เถอะพี่น้องเออเอา เนี่ยทุกต้นนะก็มีรังนกนะพี่น้อง เออต้นนี้มีป่ะต้นนี้ไม่มีเนาะอุ้ยตรงนี้มี เนี่ยต้นนี้มีนะคะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูต้น ต้นไม้อะไรนะ โอ้ต้นไม้อะไรสีสวยจังเลย นี่ค่ะ สวยงามมากเลยเนี่ย นี่สวยงามมากๆเลย ต้นไม้สวยงามเอ้าทางนี้ก็มีรังนก อ่ะต้นนั้นก็มีรังนกนู่นโอ้โหเต็มไปหมดเลย อย่าบอกนะต้นนี้ก็มีโอ้มีรังนกหมดทุก ก็แต่ว่าอาจจะตัวก็ไม่ได้อยู่เนาะ นะคะเพราะว่าเพิ่นน่าจะ เออนกมันน่าจะบินไปทำรังที่อื่นแล้วนะเขาก็จะมาทำรังแบบนี้แหละ อยู่ อันนี้ก็ บานชื่นดอกบานชื่นนะคะ อืม เราก็เดินเก็บเงินเก็บทองพี่น้อง อ่ะเจอทองอีกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะก็เป็น เอ่อ ไผ่นะคะไผ่ที่เอามาจากบ้านคุณแม่ สังวานนะคะก็ได้ทำการปลูก ไว้บริเวณตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะคะนี่นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่น้ำก็ไหลอยู่ตลอดเด้อค่ะพี่น้อง นะวันก่อนดูคลิปป้านะคะ นะก็มีเพื่อนบ้านคนใหม่เนาะ นะคะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะจ้ะเพราะว่า เอฟ ซี ก็น่าจะไปดูคลิปป้าแล้วเนาะนะคะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เขาเรียกว่าซื้อที่ตรงนี้นะคะจ้ะเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนบ้านของป้านั่นเองนะคะ อู้มีปลาน้อยด้วย นู่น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 ปลามันมาปลามันมา มันเห็นเราปุ๊บมันวิ่งรีบวิ่งหนีเลยเขาเขากลัวเราไงเขากลัวเราจับไง แต่ว่าเราไม่จับหรอกเรากินเจนะ เออเอาบอกปลาหน่อย <laughs> ไป ปลามันก็จะมา ในน้ำมีปลาในนาก็มีข้าว นะเออมันก็เป็นจริงเนาะ ต้นไผ่เนาะนี่ต้นไผ่มันก็เปิด บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยบรรยากาศยามเย็นนะคะแบบครึ้ม ครึ้มจริงๆ นี่นะคะทุกคน โอ้โหดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยจริงๆ สวยงามสวยงาม ป้านั่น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  นั่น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  นี่นะคะพี่น้องเนาะ โอ้นะคะ ดอกไม้ประดาสวยมากๆเลยนะทุกคน โอ้ดูนะ พา เอฟ ซี มาเยี่ยมชม ที่บรรยากาศด้านหน้าลานองค์ปู่นะ นะ นี่นะคะพี่น้อง น้ำก็ไหลน้ำก็เซาะไหลมาพี่น้องเด้อจ้ะ บรรยากาศดีมากๆเลย สวยงามสวยงาม ตรงนี้ก็เป็นศาลานะขอบคุณคุณแม่จันทนาเขาเรียกว่าสร้างศาลาไว้ให้พวกเรานั้นได้สวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ จ้ะ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ โอ้มองมาก็สวนดอกไม้สวยงามนะคะนี่ป้าดาเพิ่นก็เอามาวานไว้เนาะนะคะ ศาลาตั้งพระนะคะ ป้าดาก็กำลังทำอะไรอยู่เนาะนะคะไป จุกรูมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พา เอฟ ซี เดินไปเที่ยว เออเดินไปเที่ยวก็เก็บเศษ ถุงขยะถุงอะไรด้วยมันปลิว เออเมื่อกี้ก็ขนไปสองถุงแล้วไปขนที่ครัวมา แล้วก็ขนตรงร้านกาแฟตรงนี้ โอ้มันเริ่มสวยแล้วน้องประดาเนาะ เออนะบรรยากาศดีมากเลย ยามเย็น นะอ่าอันนี้ป้าดาก็เก็บเก็บเมล็ดเอาไว้แล้วก็มาหว่านเนาะ มาหว่านแล้วก็ขึ้นแล้วพี่น้องนุ่นดอกทานตะวันก็มีนะ อ่าก็เรียกว่าเป็นเป็นดอกไม้ผสมผสานณลานองค์ปู่ นะสวยสวยสวย โทนทองอะไรก็ปกคลุมนะ เอฟ ซี เนาะ เป็นบรรยากาศยามเย็น นะเส้นถนนเส้นนี้ก็รอนะคะการ เขาเรียกว่าซ่อมแซมถนนนั่นเองเนาะนะคะถ้าถนนลานองค์ปู่นะคะ เอ่อลาดยางลาดอะไรเงี้ยมันก็จะดีมากๆเลย นะคะ เอ่อเวลารถวิ่งมามันก็เอ่อดีดีดีเลยแหละ เอฟ ซี นะเดี๋ยวรอเขาทำใหม่ อ่าเพราะว่าทางนู้นทำแล้วนะคะเดี๋ยวก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวก็จะมาถึงหน้าองค์ปู่เนาะ เนาะป้าดาเนาะ อืม เดี๋ยวเราก็รอ ต่อไป อันนี้ก็เป็นป้ายนะทุกคน ป้ายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทางเข้านะคะ ทางเข้าอันนี้ก็ทางเข้าได้นะคะ เอฟ ซี ถ้าได้มาก็เข้าตรงนี้ได้แล้วก็เข้าได้ทั้งสองทางเนาะ เข้าได้ทั้งสองทาง อันนี้ทางนี้ก็เข้าได้นะคะเข้าไปก็จอดรถตรง เอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่ค่ะบรรยากาศยามเย็นสวยมากๆเลยนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะคอลลาเจน นะคะอ่านะป้าบอกว่ายังมีโปรอยู่นะคะ ยังมีโปรอยู่สามกล่องเก้าร้อยสามสิบบาทยังอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้มี เอฟ ซี สั่งซื้อมาเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มอบค่าคอมมิชชั่นให้ช่องแอน เฟมิลี่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า